สวัสดีครับมาพบกับ Super Max Auto นะครับวันนี้ผมจะพามาชมการติดตั้งจานขยายปั๊มเดิมครับของ วีโก้ ตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ลูกค้าจัดมาเป็นลายใหม่ FSC นะครับ High Carbon นะครับตัวนี้มีความทนทานและก็ทนความร้อนได้สูง และก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าของเดิมใช้คู่กับผ้าเบรกเดิมได้เลยนะครับก็จะทำให้มีการเบรกที่สั้นลงและก็ปลอดภัยมากขึ้นเดี๋ยวเรามาชมของจริงกันนะครับเราก็อยู่กับตัวรถแล้วนะครับตัวชุดจานนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวจานสองชิ้นให้เลยนะครับเป็นจานชิ้นเดียวแต่มีมาคู่หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นลาย FSC นะครับจะสังเกตได้จะมีฟังก์ชันให้เลือกถึงสามแบบเลยก็คือหนึ่งนะครับเป็นจานที่มีขนาดขยายมากขึ้นทำให้โมเมนตัมในการเบรกมากขึ้นทำให้ระยะการเบรกที่สั้นลงได้นะครับสองเลยนะครับการเซาะร่องตรงนี้นะครับก็จะช่วยในการเคลียร์พวกผงเบรกทำให้หน้าสัมผัสของเบรกมีความสะอาดอยู่เสมอทำให้ประสิทธิภาพการเบรกดีขึ้นนั่นเองนะครับสามเลยนะครับการเจาะรูนะครับตัวนี้ช่วยในการระบายความร้อนนั่นเองครับเวลาเราใช้เบรกไปนานๆเดินทางไกลหรือขึ้นเขานะครับตัวเบรกก็จะมีความร้อนค่อนข้างจะสูงจะทำให้เบรกเฟดได้ง่ายแต่ตัวจานตัวนี้จะช่วยในการระบายความร้อนนะครับก็จะสามารถทำให้รถเราอุณหภูมิลงได้อย่างรวดเร็วกว่าจานทั่วไปและก็จะทำให้เบรกอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับในชุดนะครับก็ยังจะมาพร้อมกับตัวขาต่อให้เลยนะครับเพราะขณะที่เป็นจานขยายนั่นเองนะครับก็จะมีการยืดของจานที่มากขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวขาต่อที่รองรับกับคาลิเบอร์เดิมได้เลยนะครับหลายท่านจะสงสัยนะครับเฮ้ยถ้าเปลี่ยนจานขยายแล้วสามารถใส่ปั๊มแต่งในอนาคตได้ไหมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ได้นะครับเพราะผมเพราะว่าจานขยายตัวนี้นะครับดีไซน์มาใช้กับปั๊มเดิมเท่านั้นนะครับเพราะจะปั๊มแต่งมันจะมีขนาดที่โตกว่าและก็ขนาดจานที่ใหญ่กว่านี้นะครับซึ่งจะเป็นสามห้าห้านะครับรุ่น Runstop อาร์ สาม ก็ต้องเปลี่ยนปั๊มด้วยบางคนคิดว่าซื้อจานมาแล้วเขาซื้อปั๊มแต่งมาใส่ที่หลังเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะจะมีแค่ไม่กี่รุ่นที่ทำได้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลของพวกวีโก้ตัวสูง Fortuner พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นจานสามสองห้าตัวเตี้ยแบบนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนปั๊มด้วยนะครับหรือว่าพวก ดีแม็ก พวกนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าลูกค้าเลือกซื้อนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าถ้าอนาคตต้องการจะเปลี่ยนปั๊มแล้วก็ซื้อปั๊มพร้อมจานไปทีเดียวแล้วมันจบมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปการติดตั้งนะครับแล้วก็รีวิวกับผู้ใช้งานจริงนะครับว่าตัวนี้จะเท่จะเด็ดและก็จะปลอดภัยแค่ไหนนะครับ